พ่อบ้าน Studio สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่วงของพ่อบ้านโซล่า สำหรับวันนี้ครับก็จะมาแนะนำในส่วนของไขควงกระแทกไร้สายจากแบรนด์ osuka รุ่น OCID821 นะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับหลังจากที่รอคอยกันมานานหลายเดือนก็สิ้นสุดการรอคอยกันสักทีนะครับ ก็แรกเริ่มเลยนะครับผมได้ เคยซื้อนะครับเป็น สว่านกระแทกไร้สายนะครับของ osuka นะครับ เคยซื้อรุ่นนี้มาแล้วนะครับเอามาใช้งานนะตอนที่ ทำ รื้อหลังคาร้านนะครับแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาร้านใหม่ทั้งหมดนะครับก็ซื้อตัวนี้มาใช้นะ เป็นแบบ box set เหมือนกันนะครับเป็นชุดเป็นกล่องแบบนี้นะครับซึ่งจะมีแบตมานะครับ2ก้อนนะเป็นแบตขนาด2แอมป์นะครับแบบนี้นะ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับอันนี้ก็หลายเดือนแล้วนะครับก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นสว่านตัวหลักเลยนะครับที่ผมใช้ในการขึ้นโครงหลังคานะครับตัวนี้เป็นสว่านเนาะ สว่านกระแทกไร้สายนะครับจะเป็นแบบนี้ ใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้ดีเลย ส่วนสาเหตุที่ผมสั่งแบบนี้มานะครับเป็นกล่องมาเหมือนกันนะครับมันมีแบตมาให้ก้อนหนึ่งเพราะว่า ตัวนี้มีแบตมา2ก้อนแล้วตอนแรกผมกะจะสั่งตัวเปล่ามาเหมือนกันนะครับกะเอามาใช้กับร่วมกับแบตตัวนี้นะซึ่งชุดนี้มันจะมี2ก้อนนะครับ คำนวณไปคำนวณมาแบต ถ้าเกิดเราใช้แค่2ก้อนเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก้อนหนึ่งตัวนี้อีกก้อนหนึ่งผมว่ามันไม่น่าจะพอนะก็เลย สั่งตัวนี้นะครับที่มันมีแบตมาด้วยนะ ก็เลยสั่งตัวนี้มาแทนนะครับก็เท่ากับว่าเราจะมีแบตแบบนี้นะครับ ทั้งหมด3ก้อนนะ ใส่ เครื่องละก้อนนะครับแล้วก็มี spare อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดเครื่องไหนแบตหมดเราก็ยังถอดมาเปลี่ยนแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ ก็เลยวางแผนก็เลยใช้เป็นแบบนี้นะจริงๆมีไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมยังหลังจากที่ซื้อตัวนี้มาใช้แล้วนะก็ติดใจนะครับก็มีการสั่งของตัวอื่นมาเพิ่มด้วยซึ่งเดี๋ยวในส่วนของ osuka อื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ในภายหลังเนาะเพราะว่ายังมีอุปกรณ์อีกหลายตัวนะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูกันในภายหลังนะครับ สำหรับในเบื้องต้นครับเราก็มาดูรายละเอียดที่เขาเขียนไว้บนตัวกล่องกันก่อนนะครับอย่างตัวนี้ครับ แรงบิดนะครับแรงบิดสูงถึง 235 นิวตันเมตรนะครับเป็นมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านนะก็เยอะกว่าตัวที่เป็นสว่านกระแทกไร้สายพอสมควรเลยนะครับสว่านกระแทกไร้สายแค่ 65 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้มา 235 นิวตันเมตรนะครับ น้ำหนักเบานะครับ คอลูกปืนเป็นแบบตลับคู่นะครับนี่ เขาบอกว่ามีระบบ AI มาด้วยนะครับปรับแรงบิดเองตามวัสดุที่ขันนะ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นแรงบิดเนาะ แรงบิด 235 คอลูกปืนตลับคู่นะครับ กระทัดรัดเข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะว่ามันสั้นเนาะแค่ 11.5 เซนนะครับช่วงคอมันนะ มีระบบ AI นะครับระบบขันสกรู ขันสกรูเล็กได้นะครับหัวไม่รูดนะ มีไฟ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่านะครับ ก็อันนี้ก็บอกรายละเอียดนะ ขนาดหัวจับดอก 6.35 นะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่านแรงบิด 235 นิวตันเมตรความเร็วรอบนะครับความเร็วรอบแบบปกตินะ 1,200 1,900 2,800 3,500 ความเร็วอัตราการกระแทกนะครับ 1,620 2,580 3,300 4,100 นะครับเจาะไม้เจาะเหล็กบางเจาะเหล็กหนากันน็อตตกนะครับ ความยาวตัวเครื่อง 115 มิลลิเมตรแรงดันไฟฟ้า 20 โวลต์น้ำหนักตัวเครื่องเปล่าๆ 0.94 กิโลนะครับรวมแบต 2 แอมป์ 1.33 กิโลนะครับ ใช้กับแบต 2 แอมป์ 4 แอมป์ 5 แอมป์ 7.5 แอมป์ได้นะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือสแกนลงทะเบียนนะครับอันนี้วิธีใช้งานนะ โอเคมาดูกันครับ ดีไซน์ตัวกล่องครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับ ตัว ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เขาออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับตัวสว่านกระแทกไร้สายผมก็เป็นแบบนี้กล่องนี้นะครับหินเจียก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ นี่ก็ใส่อุปกรณ์ได้นะ ใส่ดอกไขควงแบบต่างๆใส่ได้นะครับน็อตเนิร์ดใส่ได้หมด สะดวกครับอันนี้ผมก็ใช้อยู่นะ อันนี้มาดูที่ ข้างในกล่องกันบ้างนะครับ ด้านในนะครับอันดับแรกเลยนะก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับอันนี้จำเป็นนะ แล้วก็เป็นใบรับประกันสินค้าก็จะเป็นมาให้สแกนนะครับสแกนเข้าไปลงทะเบียนนะครับอันนี้แนะนำเลยนะ แนะนำให้สแกนนะครับแล้วลงทะเบียนนะรับประกัน6เดือนนะครับ การรับประกันการบริการหลังการขายครับ หายห่วงแน่นอนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นคู่มือนะเดี๋ยวต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของรายละเอียดเนาะ ต่อไปครับ มาดูตัวเครื่องกันก่อนนะ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ติดสติกเกอร์โอเคก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องอุ้ยเล็กเล็กดีนะครับกระทัดรัดดี นะครับ ขออนุญาตเทียบเนาะดูนะครับ นี่ อุ้ย เล็กกว่ากันเยอะเลยนะครับสั้นนะ น่าจะกระทัดรัดกว่านะครับ เหมาะมือดีนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่ครับเป็นแบตเตอรี่ 2 แอมป์นะครับขนาด 2 แอมป์เป็น Ultra Cell Plus นะครับ Ultra Cell Plus ก็คือว่า ตัวนี้เขาจะมีเป็นปุ่มวัดไฟมาแล้วก็มีรูระบายความร้อนนะครับรูอากาศนะ นี่เป็นแบต 2 แอมป์นะครับก็เป็นแบตสำรองแล้วกันนะเพราะว่าผมมีของสว่านอยู่แล้ว2ก้อนนะก็ใส่เครื่องละตัวสบายเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบตสำรองนะ ก็วางแผนดูนะครับใครจะซื้อนะแล้วก็แท่นชาร์จครับ แท่นชาร์จตัวนี้จะเป็นขนาด 3 แอมป์นะครับ3 แอมป์ ถ้าเป็นปลั๊กชาร์จนะครับถ้าเป็นรุ่นปลั๊กชาร์จจะขนาดแค่1 แอมป์นะครับตัวนี้ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะ เพราะว่าผมก็มีตัวที่เป็นปลั๊กชาร์จด้วยนะเพราะผมซื้ออุปกรณ์ของ osuka มาหลายตัวนะครับเป็นทั้งแบบมีแท่นชาร์จมีปลั๊กชาร์จนะ มีหลายตัวหลายรุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปหนีบคลิปหนีบเอาไว้คล้องกับเข็มขัดเราอันนี้สะดวกครับเพราะผมใช้อยู่นะก็ใส่คลิปแล้วก็จะประมาณนี้ ใส่คลิปแล้วก็จะประมาณนี้ตามรูปเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ ก็ในส่วนของตัวเครื่องก็กระชับมือดีนะครับกระชับมือดีนะไม่เล็กไม่ใหญ่แล้วก็ตรงนี้ก็มีเป็น ดอกไขควงแถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสายคล้องมือตามปกตินะ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ ขันเข้าขันออกนะครับ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องครับนะก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับซึ่งก็ อยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับซึ่งจะไม่บังเงานะครับจะไม่มีเงาบังนะก็เหมือนกับตัวของสว่านกระแทกไร้สายเลยนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ปุ่มปรับการใช้งานนะ ปรับความเร็วการใช้งานนะครับเนี่ยปรับระดับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปุ่มโหมดปุ่ม AI นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมา ทดลองดูกันนะครับว่ามีโหมดการใช้งานแบบไหนบ้างนะครับ ลองใส่แบตเลย อันนี้ลองดูก่อนนะครับจะเป็นเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะ กดปุ่ม AI ค้างไว้นะครับ อันนี้เราจะอยู่ที่ โหมด ความแรงระดับหนึ่งนะครับ จะเป็นสีเขียวเนาะปุ่มปรับความแรงจะเป็นปุ่มสีเขียวซึ่ง โหมดที่1นะครับความแรงระดับ1จะอยู่ความเร็วนะครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ 1,200 รอบนะครับต่อนาทีแล้วก็อัตรากระแทกจะอยู่ที่ 1,620 IPM นะครับลองดูนะ จะประมาณนี้ครับ ต่อไปครับ เป็นเบอร์2เนาะ ความเร็วรอบนะครับจะอยู่ที่ 1,900 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็อัตราการกระแทกนะครับจะอยู่ที่ 2,580 IPM มาดูกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เบอร์3นะครับเบอร์3เบอร์3นะครับ ความเร็วรอบจะอยู่ที่ 2,800 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็อัตราการกระแทกนะครับจะอยู่ที่ 3,300 IPM ดูนะครับ โอ้ยเสียงดีนะ ครับลูกปืนคู่นะครับนิ่งๆเลย นะครับ ต่อไปครับเป็นระดับที่4นะครับเบอร์4เนาะ เบอร์4นะครับความเร็วรอบสูงสุดนะ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับแล้วอัตราการกระแทกจะอยู่ที่ 4,100 IPM นะ โอ้ยเสียงลั่นเลยครับ นิ่งมากนิ่งมากๆนะครับ ทีนี้มาดู ตั้งแต่เบอร์1เลยนะครับนะ เบอร์2ครับ เบอร์3นะครับ ต่อไปครับเบอร์สุดท้ายเบอร์4ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ การปรับ ความแรงนะครับ ขันออกก็เป็นเหมือนกันครับนะ ลองดูขันออกนะครับ แต่ขันออกจะปรับโหมด ไม่ได้นะครับจะอยู่ที่ความแรงเบอร์4อย่างเดียวนะครับจะปรับเลือกความแรงไม่ได้นะเบอร์4อย่างเดียวนะครับ โอเค ทีนี้มาลองดูในส่วนของโหมดที่เขามีมาให้บ้างนะครับนะกดที่โหมดนะครับ ก็จะเป็นตัวปุ่มสีน้ำเงินนะครับกดที่โหมดแล้วจะเป็นตัวปุ่มสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 4รูปนะครับรูปแรกเลยนะครับก็จะเป็นโหมดของขันไม้นะครับโหมดขันไม้แล้วก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด เหล็กบางนะครับโหมดเหล็กบาง นะครับเจาะเหล็กบางขันเหล็กบางนะครับ แล้วก็เป็น โหมดที่3นะครับจะเป็นโหมด ขันเหล็กหนานะครับ ก็จะมีวนอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็ถ้าเรา กดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นขันออกนะครับ ก็จะขึ้นไปอยู่โหมดขันออกโหมดกันตกนะครับกันน็อตตกนะครับ โหมดนี้ นะครับก็จะมีทั้งหมด4โหมดนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะไปลองทดสอบการใช้งานจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูก่อนครับ ประมาณนี้นะครับ โหมดขันไม้นะ ต่อไปก็โหมดเจาะโหมดขันเหล็กหนาโหมดขันเหล็กบางนะครับโหมดที่2นะ ก็จะแรงขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็โหมดที่3ครับขันเหล็กหนานะ ประมาณนี้นะครับส่วนโหมดกันตกนะครับ กดเลื่อนไปเป็นขันออกนะครับ ก็จะเป็นโหมดกันตกให้นะครับกันน็อตตกนะครับ ก็จะหยุดเห็นไหมครับ เพราะมันไม่มี แรงนะครับไม่มีแรงต้านนะมันก็จะหยุด นะครับ เดี๋ยวนี้เราไปทดสอบกันอีกทีหนึ่ง หรือถ้าใครนึกอะไรไม่ออกครับนี่เขามีโหมด AI มาให้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อน ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกครับมีโหมด AI มาเสริมให้นะครับกด AI เลย ก็จะเป็นไฟออกสีฟ้าอ่อนๆนะครับขึ้นเต็มเลยนะครับ กด AI ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ ลองใส่ดอกไขควงดูนะครับ สะดวกเลย เราไม่ต้องมาคอยกดตรงนี้ตอนใส่ด้วยนะครับถ้าตอนถอดออกเราก็ดึงออกมานิดนึงนะครับแล้วก็เอาออกนะครับแต่ตอนใส่ครับเราไม่ต้องดึงไม่ต้องกดนะใส่เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับสะดวกดีนะ เสร็จแล้วครับ นิ่งๆเลยนะครับ นิ่งมาก เดี๋ยวเราไปทดสอบใช้งานกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดสอบกันที่โหมดแรกนะครับเป็นโหมดเจาะไม้นะครับมาที่โหมดนะ โหมดนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยโหมดนี้นะครับสีน้ำเงินนะโหมดเจาะไม้นะครับ เริ่มจากตัวเล็กก่อนนะ ลองดูนะครับ โอ้ไวมาก ลองดูตัวยาวกันบ้างนะครับ โอ้ ไวครับ อันนี้ก็ไม้มันโดนน้ำมานะก็ไม่ได้แข็งมากนะครับ เดี๋ยวลองถอนออกกันนะครับ มีโหมดการตกมาด้วยในตัวนะครับถ้าใช้โหมดนี้นะครับถ้าเราปรับโหมดคลายออกนะครับ มันก็จะเป็นการตกในตัวนะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวคราวนี้จะเจาะ ด้านนี้แทนนะครับ ลองดูนะ โอ้ไวมากครับ นี่ ไวครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมดความแรงกันบ้างนะครับเป็นความแรงระดับหนึ่งนะ ลองดูนะครับ โอ้สบายสบาย ต่อไปครับเป็นระดับ2นะ ก็สบายๆอีกเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับมาลองโหมดที่3กันความแรงระดับ3นะ ก็สบายๆนะครับ ต่อไปครับมาดูโหมดที่ 4 ครับแรงที่สุดนะ ความเร็วระดับ 4 นะครับ โอ้ยังไวครับไวมาก ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบนะครับโดยใช้น็อตตัวยาวนะเป็นน็อตหัวบล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวบล็อกนะโดยจะใช้เป็นโหมด AI นะครับ ก็จะเป็นโหมด AI นะครับโดยใช้จอดน็อตตัวยาวแบบนี้นะครับ แป๊บเดียวครับไวมากนะโหมด AI ช่วยได้เยอะครับสำหรับโหมด AI นะ ลองขันออกกันบ้างครับ ต่อไปมาลองเจาะเหล็กกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นเหล็กบางเนาะไม่ใช่เหล็กหนานะครับโดยจะใช้เป็นโหมด เจาะเหล็กบางโหมดที่ 2 ตัวนี้นะครับ เจาะเหล็กบางนะ เริ่มจาก เป็นน็อตตัวสั้นๆก่อนนะครับตัวเล็กๆแบบนี้นะเป็นหัวปลายสว่านนะครับ ลองกันเลย เรียบร้อยครับแป๊บเดียวไม่นานนะ ถอนออกก็ไวนะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นโหมด AI กันบ้างนะครับโหมด AI เนาะ มาลองตัวยาวกันบ้างครับ โหมด AI นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ไม่ต้องออกแรงมาก ต่อไปก็จะเป็น ยิงโดยใช้น็อตหลังคาแบบนี้ครับน็อตยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับน็อตเจาะเหล็กนะใช้กับหัวบล็อกนะครับ ก็จะใช้เป็นโหมดน็อตตัวยาวนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ตัวน็อตมันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยิงเข้าได้นะ ลองขันออกโดยใช้ โหมด กันตกนะครับก็จะเป็นโหมดกันตกนะครับนี่ พอมันลื่นพอมันดูนะครับยังไม่ปล่อยนะแต่ว่าตัวเกลียวมันไม่กินแล้วนะครับ มันไม่มีแรงต้านก็เลยหยุดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะใช้ได้นะครับทีนี้ผมจะเอาออกเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนโหมดนะเปลี่ยนโหมดลองเป็นโหมด AI ดู จะออกไหม ได้ครับ ออกอยู่นะ ก็มีหลายโหมดครับนะลองเลือกเล่นลองเลือกใช้ดูนะครับเดี๋ยวต้องไปดูลองเล่นลองใช้ดูกันอีกทีนึงนะครับสำหรับโหมดการทำงานต่างๆนะครับเบื้องต้นก็คงมีประมาณนี้นะ ก็มาถึงช่วง สรุปส่งท้ายกันนะครับสำหรับ ไขควงกระแทกไร้สายนะของ osuka นะครับ OCID821 นะครับตัวนี้นะสำหรับส่วนตัวผมนะผมคิดว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับวัสดุนะในส่วนของวัสดุก็ทำมา โอเคเลยนะตามสไตล์ osuka นะครับแต่ก็ยังมี ข้อสังเกตนิดนึงนะครับในส่วนของวัสดุอุปกรณ์บางจุดนะอย่างตัวนี้นะครับ ตัวหัวมันที่เป็นโลหะตรงนี้นะครับก็ น่าจะเหมือนตัวนี้ครับดูแล้วนะใช้ไปมันก็ลอกนะครับ สังเกตดูว่าเวลาใช้งานแล้วมันก็ลอกนะครับแล้วก็เกิดสนิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะก็เป็นสนิมเหมือนกัน จุดน็อตนะครับจุดน็อตก็เป็นสนิมนะอุปกรณ์หลายจุดเป็นสนิมนะครับนี่ขนาดเก็บอยู่ในกล่องนะครับมันมีความชื้นนิดหน่อยก็เนี่ยครับหลายจุดก็ขึ้นสนิมแล้วเนี่ยฮะ มีความชื้นนะขนาดเก็บอยู่ในกล่องนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ก็เท่าที่ดูนะแต่ตัวนี้เหมือนจะเคลือบมาดีกว่าเดิมนิดนึงนะครับตรงส่วนหัวนะแต่ก็เดี๋ยวการใช้งานก็ต้องดูกันไปนะส่วนน็อตตัวอื่นๆนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเดี๋ยวก็น่าจะเป็นอาการเดียวกันนะครับแล้วก็จุดนี้นะครับเนี่ยก็คงไม่น่ารอดนะ ตรงนี้ครับก็ต้องดูเรื่องของการเคลือบ กันสนิมกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยใช้งานสมบุกสมบันนะบางแม้เราจะเก็บอยู่นะครับถ้ามันเดินโดนความชื้นโดนอะไรมันก็จะเป็นสนิมได้นะครับ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ก็ คงไม่น่ามีอะไรนะครับโดยรวมนะโดยรวมนะครับก็โอเคดีนะส่วนการใช้งานระยะยาวอะไรยังไงก็เดี๋ยวคงต้อง ดูในเรื่องของการใช้งานกันอีกทีหนึ่งนะครับ การเก็บงานการ QC ก็ ถือว่าทำได้ดีนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรก็อาจจะ มีร่องรอยอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะเดี๋ยวเราใช้งานก็ต้องเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นสินค้าแบรนด์คนไทยนะครับเทคโนโลยีญี่ปุ่นไปผลิตที่จีน มีบริการหลังการขายนะครับแบรนด์คนไทยนะก็อย่าลืมนะครับลงทะเบียนรับประกัน นะครับลงทะเบียนรับประกันนะ6 เดือนนะครับ การใช้งานโอเคเลยเหมาะสมนะครับมีติดบ้านไว้นะคู่กันนะไม่ต้องคอยถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็ จะใช้เจาะใช้อะไรก็ใช้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็ใช้ขันนะ ขันน็อตขันสกรูได้นะครับแล้วก็ถอดเข้าถอดออกสะดวกนะครับ แรงเหลือเฟือครับตัวนี้นะแรงเอาอยู่แน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับเรื่องราคา ก็ถ้าเกิดเป็นตัวเปล่านะครับตัวเปล่าในส่วนของตัวเปล่าเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องมีดอกไขควงมีสายคล้องแขนนะครับแล้วก็มีตะขอเกี่ยวมาให้1อันนะราคาตั้งเขานะครับอยู่ที่ 1,690 บาทนะครับ 1,690 บาทนะตัวเปล่าไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีที่ชาร์จนะครับ ก็เหมาะสำหรับ คนที่มีอุปกรณ์ของ osuka อยู่แล้วนะครับไม่ต้องการตรงนี้เพิ่มนะ1,690 บาทเป็นราคาตั้งนะครับแต่ว่าราคาขายนะครับราคาขาย ตามร้านนะครับจะอยู่ประมาณ 1,490 บางร้านก็ 1,590 นะช่วงโปรโมชั่นก็ลองหาดูก็ราคาลดไปกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็น ชุดกล่องมาทั้งกล่องมาสำเร็จแบบนี้เลยนะครับก็จะมีที่เพิ่มมานะครับก็จะมีในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ2แอมป์1ก้อน แล้วก็เป็น แท่นชาร์จนะครับ 1.3 แอมป์แล้วก็มีกล่องนะครับที่เพิ่มมานะจากชุดตัวเปล่านะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาตั้งเนาะ 2,490 บาทนะครับแต่ราคาขายนะที่ทางร้านเขาขายกันนะครับจะอยู่ที่ 2,290 บาทนะครับช่วงถ้าเกิดเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ ก็ได้ลดจากนี้ไปอีกนิดหน่อยนะครับอย่างผมซื้อมาก็อยู่ประมาณ 1,800 ปลายๆนะครับ 1,800 ปลายๆนะ ชุดนี้ทั้งเซ็ตนะครับ 1,800 ปลายๆนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ร้านไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับก็มีติดบ้านไว้ครับสำหรับ งานซ่อมแซมงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะครับ คู่นี้นะเซตนี้นะ แนะนำเลยนะครับมีติดบ้านไว้สบายใจครับใช้งานได้หลากหลายครับตัวอย่างตัวนี้ก็ทำหลังคาทำโครงทำอะไรก็เสร็จเป็นหลังครับนะ อุ่นใจได้ถ้ามีตัวนี้มาช่วยแต่แรกก็น่าจะไวกว่านี้นะครับเพราะว่าแรงบิดสูงกว่าตัวนี้เยอะนะครับน่าจะเบาแรงไปได้เยอะอย่างตัวนี้ ทำงานได้ครับแต่ว่าก็จะหนักแรงเรานิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดประการใดไปยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถสอบถามหรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พ่อบ้านสตูดิโอในส่วนของพ่อบ้านโซล่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ